ย่าย่ามาแล้วจ้า
ออมชมพูใบสีชมพูสวยๆค่ะ ออมชมพูเป็นไม้มงคลและไม้ฟอกอากาศนะคะ ใบสวยเลี้ยงง่าย ชอบแดดรำไร ชอบน้ำปานกลางค่ะ รดน้ำวันละครั้ง นี่คือปุ๋ยพิเศษสำหรับออมชมพูนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ออมชมพู วิธีเลี้ยงออมชมพูให้ได้ใบสีชมพูชมพูค่ะ ไปดูคลิปกันนะคะ ไปค่ะ ออมชมพูนี้นะคะ แยกหน่อมาหนึ่งปีกว่าแล้วนะคะ มีสองกระถาง แยกหน่อและใส่กระถางหกนิ้วไว้ พอตอนนี้จากการสังเกตนะคะ ว่าควรจะเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้ว วันนี้ก็เลยทำการเปลี่ยนกระถางออมชมพูนะคะ ใส่กระถางให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม วันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางให้ออมชมพูกันนะคะ และจะใส่ปุ๋ยสูตรพิเศษค่ะ เพื่อให้ออมชมพูมีใบที่สีชมพูเข้มสวย น่ารัก น่ามองค่ะ ออมชมพูไม่ชอบแดดแรงๆนะคะ เราวางไว้บริเวณบ้านที่ไม่มีแสงแดดนะคะ หรือที่มีแสงแดดอ่อน นี่เป็นกระถางใบใหม่ของออมชมพูค่ะ ยี่สิบห้า นิ้ว วัสดุปลูกค่ะ ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนค่ะ แกลบดำหนึ่งส่วนค่ะ แกลบหมักหนึ่งส่วนค่ะ ดินสำหรับปลูกสามส่วนค่ะ ยาย่าจะใช้ดินหมักใบก้ามปูที่ทำไว้นะคะ หรือจะใช้ดินทั่วไปก็ได้ค่ะอุ้ย น้องอึ่งมาเข้ากล้องด้วยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ มาดูประโยชน์ของส่วนผสมแต่ละชนิดกันนะคะ ปุ๋ยคอกหมักช่วยเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุให้แก่ดินนะคะ ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ แกลบดำช่วยปรับปรุงดินเพื่อเพิ่มความร่วนซุย เพิ่มแร่ธาตุ ทำให้ดินอุ้มน้ำได้ดีค่ะ แกลบหมัก ก็คือแกลบที่ผ่านกระบวนการย่อยสลายมาแล้วนะคะ จะเป็นประโยชน์กับพืชค่ะ ดินผสมใบก้ามปูนะคะ เนื้อดินจะโปร่งระบายน้ำและอากาศได้ดี ธาตุอาหารสูงค่ะ และสิ่งที่ควรมีก็คือมะพร้าวสับนะคะ ไว้รองก้นกระถางค่ะ วันนี้ย่าย่าเอากระถางใบใหญ่นะคะ ยี่สิบห้านิ้ว มาเปลี่ยนกระถางให้ออมชมพูค่ะ ใส่มะพร้าวสับลงก้นกระถางก่อนนะคะ ป้องกันดินรั่วไหลค่ะ เอาออมชมพูนะคะ เอาออมชมพูจากกระถางเก่ามาเปลี่ยนเป็นกระถางใหม่นะคะ เพื่อนๆดูสิคะ มีราก รากยาวเลยกระถางมาแล้วค่ะ เอานิ้วกดเข้าไปนะคะ แล้วก็ดึงกระถางออกเบาๆ เขาจะออกอย่างง่ายดายเลยค่ะ ยาย่าไม่ได้ดึงดินเก่าออกนะคะ เพราะว่ากระถางใบที่จะเปลี่ยนใหม่มีพื้นที่กว้างเยอะค่ะ เอาดินที่เราผสมแล้วนะคะ ใส่ลงไปในกระถางใบใหม่ เสร็จแล้วเอามือเกลี่ยดินนะคะ แล้วกดลงไปเบาๆค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณเศษสามส่วนสี่ เว้นที่ว่างข้างบนไว้นะคะ นิดนึง แล้วเอามะพร้าวสับนะคะ ปิดหน้าดินไว้ มะพร้าวสับนี้จะช่วยอุ้มความชุ่มชื้นในดินนะคะ และเวลารดน้ำดินในกระถางจะไม่กระเด็นออกมาค่ะ ได้ออมชมพูในกระถางใหม่แล้วค่ะ กระถางอีกใบหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ มะพร้าวสับใส่ไปที่ก้นกระถางก่อน ใส่ให้ทั่วเลยค่ะ อย่าให้มีช่องว่าง ที่เราเห็นอยู่เป็นช่องๆนะคะ ต้องปิดให้มิดก่อน แล้วก็ใส่ดินลงไปรองก้นกระถางค่ะ เปลี่ยนกระถางให้น้องเลยนะคะ รากเยอะมาก เพื่อนๆดูสิคะ รากเต็มเลย ที่รากเยอะอย่างนี้รากไม่ขาดนะคะ เพราะยาย่าใช้จานรองค่ะ เวลาวางเขาไว้ที่ที่พื้นนะคะ จะมีจานรองแล้วมีน้ำอยู่ที่จานนะคะ เอานิ้วดันออกไปเลยค่ะ ก็จะไม่แน่นกระถางนะคะ ดันง่ายค่ะ เพราะดิน ดินร่วนนะคะ ดินโปร่งก็จะดันง่าย ไม่แข็งค่ะ ถ้าเป็นดินเหนียวนี่จะแข็งนะคะ ค่อยๆวางลงไปนะคะ แล้วเอาวัสดุปลูกที่เราผสมแล้วนะคะ ใส่ไปรอบๆกระถางใหม่เลยค่ะ ให้ออมชมพูสาวสวยสองกระถางเลยค่ะ เรามาทำปุ๋ยน้ำสูตร สิบหก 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 นะคะ น้ำซาวข้าวครึ่งลิตรค่ะ กะปินิดนึง เอากะปิผสมลงในน้ำซาวข้าว บี้กะปิ ให้เข้ากับน้ำซาวข้าวให้ดีนะคะ ในน้ำซาวข้าวจะเป็นแหล่งรวมของวิตามินต่างๆ จากข้าวละลายอยู่มากค่ะ ในกะปิจะมีส่วนผสมของเปลือกกุ้งเปลือกหอย ทำให้ต้นพืชมีใบแข็งแรงค่ะ หยดน้ำยาล้างจานลงไป สองสาม หยดนะคะ น้ำยาล้างจานจะมีสารจับใบพืช ทำให้ต้นพืชนี้นะคะ ได้รับ แร่ธาตุหรือสารอาหารที่เราฉีดพ่น ซึ่งไปเกาะอยู่ที่ใบเนี่ยนะคะ ได้ดีขึ้นค่ะ นำส่วนผสมไปเติมน้ำหนึ่งเท่าตัวนะคะ ยาย่าใส่น้ำไว้ในกระบอกฉีดแล้วค่ะ ใส่ส่วนผสมลงไปในกระบอกฉีด เขย่ากระบอกฉีดให้น้ำกับส่วนผสมของแร่ธาตุต่างๆเข้ากันได้ดีนะคะ นำไปฉีดพ่นทางใบออมชมพูค่ะ ฉีดทั้งหน้าใบและหลังใบนะคะ แล้วราดรดทางดินด้วยค่ะ จะทำให้ต้นออมชมพูนะคะ ผลิใบใหม่มาเป็นสีชมพูชมพูค่ะ และใบจะใหญ่กว่าเดิมแข็งแรงค่ะ ใบจะแข็งแรง ทำแบบนี้นะคะ ให้ปุ๋ยสูตรนี้ เดือนละสามครั้งสี่ครั้งนะคะ หรือว่าสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนั่นเองนะคะ วันอื่นๆก็รดน้ำต้นออมชมพูนี้วันละหนึ่งครั้งนะคะ เปลี่ยนกระถางใหม่แล้วหาที่วางให้น้องกันนะคะ เอาน้ำใส่ จานรองก่อนค่ะ ออมชมพูนะคะ อย่าวางไว้ที่มีแดดจัดนะคะ ถ้าเขาโดนแดดจัดจะทำให้ใบไหม้ และเราไม่ควรปล่อยให้ดินในกระถางแห้งค่ะ ถ้าเราอยากให้มีรูปทรงสวยงาม เราก็สามารถที่จะเอาไม้ เอาไม้มาดาม หรือหลักไม้เลื้อยมาปักลงในกระถางนะคะ เพื่อให้ออมชมพูได้รูปทรงสวยงามตามที่เราต้องการค่ะ ออมชมพูมีใบสีชมพูคล้ายหัวใจค่ะ เป็นต้นไม้เรียกทรัพย์ เรียกเงินนะคะ ควรจะปลูกติดบ้านไว้นะคะ วางไว้ส่วนไหนของบ้านมองแล้วสดชื่น เย็นตา สบายใจค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ยาย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย